จากครั้งที่แล้วของเราสามารถผลิตยาบ้าได้แล้วและในครั้งนี้ของเราจะมาซื้อธุรกิจฟอกเงินที่เหลือกัน ซึ่งมันต้องใช้เงินจำนวนหนึ่งเลย <laughs> เราจะรวยด้วยยาเม็ดสีส้มที่เราผลิตมาจากคลิปที่แล้วนี่แหละ ก่อนอื่นเอาของไปเติมให้กับตัวแทนจำหน่ายของเราก่อน เรามีรถ เพราะฉะนั้นเราจะเอาไปได้ทุกอันทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างเอามาให้หมด เหลืออีกเท่าไหร่นะ <laughs> โอ้ย มีหลายช่องมาก เอาไว้ที่ตัวเราด้วย ประมาณนี้ let's go go to dealer จะว่าไปแจนอยู่บ้านไหมเนี่ย Hello แจนอยู่ไหม อยู่สิบอส มีอะไรเหรอ เอาของมาให้นะ ของเหรอ โอ้โห ของชิ้นหมดพอดีเลย อ่ะ เอานี่ เอาไปให้หมดเลย ขอบคุณมากนะบอส เบรด จะรีบไปไหนเบรด มีอะไรเหรอบอส ผมจะรีบไปขายของนะ วันนี้บอสเอาของมาเพิ่มให้ เพิ่มอะไรกันนะบอส ของผมยังเหลือเต็มตัวอยู่เลย งั้นเหรอ งั้นจะเปลี่ยนของให้แล้วกัน อ่ะ เอานี้มา โอเคครับบอส ต่อไปเบนอยู่ห้องไหม มีอะไรเหรอครับบอส เอาของมาเพิ่มให้ โอเคครับบอส ของผมหมดพอดี โอเค
อืม
อันนี้เป็ด ขอบคุณมากนะครับบอส แล้วก็เราผลิตของไม่ทัน <laughs> ผลิตไม่ทันอะหรือว่าเพราะเราเอาใส่ขวดโหลนะมันเลยผลิตไม่ทัน หรือว่าเพราะเราตากแห้งมันเลยผลิตไม่ทัน <laughs> อันนี้มีส่วน <laughs> เราตากแห้งแล้วผลิตไม่ทันเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ โอ้โห ไม่มีสิทธิ์เอาไปตากแห้งเลย ที่ตากแห้งได้ ตากได้ นี่ไง ไม่มีใครมาเติม <laughs> ตากให้ เรามาเพิ่มให้เอง อันนี้ตากแล้วเหรอ อ่ะ อันนี้ละกัน ส่วนอันที่ตากแล้วเราจะใส่ถุงเลย เอาใส่เข้าไป โบ๊ะ เก็บ รูดซิป 3 ชิ้นเรียบร้อย เอาเถอะก่อนอื่นเราจะลงธุรกิจฟอกเงินเพื่อซื้อที่ฟอกเงินเพิ่ม มันจะทำให้เราสามารถเก็บเงินครบ 50,000 เพื่อซื้อบ้านได้ ตรงไปรษณีย์ฟอกเงินเพิ่มอีก 4,000 ร้านซักรีดฟอกเงินเพิ่มอีก 3,000 เฮ้ย อีก 2,000 เราจะได้เงิน 6,000 ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ มาใช้บริการเหรอครับ ใช่แล้ว มีอะไรเหรอ ของผมมีสินค้ามานำเสนอด้วย เป็นโปรโมชั่นจากทางร้าน โอ้โห ขอบคุณมาก แต่ว่าฉันไม่เอาหรอก เพราะว่ากลับเลยดีกว่า เฮ้ย รีบกลับไปไหนอ่ะ นายสนใจไหม สนใจสินค้าไหม ไหนลองว่ามาสิ อันนี้อันหนึ่ง เอาสิ แค่อันเดียวเอง โอเค แล้วต้องเอาของไปเติมให้พวกเบนอะไรด้วย เพราะว่าเมื่อกี้ของเราลืมของมาอยู่ท้ายรถอีก <laughs> นี่เบนน่าจะมาเอาของท้ายรถมาก่อน เบน มีอะไรอีกเหรอครับบอส เอาของมาเติมอ่ะ ได้สิบอส โอเค แค่นี้แหละเบน ขอบคุณมากนะบอส ต่อไปก็มอลลี่อยู่ห้องไหม มอลลี่ มีอะไรเหรอบอส เอาของมาเติมให้ เติมให้เหรอบอส ของผมหมดเลยนะตอนเนี้ย เป็นไงผมทำงานเก่งใช่ไหมล่ะ เก่งจริง เก่งจริง เก่งจัง ขอบคุณมากนะครับบอส และในวันนี้เราก็มีเงิน 23,000 เพื่อทำการซื้อธุรกิจอันใหม่ของเรา เรามาดูกันว่าธุรกิจอันใหม่ของเราจะเป็นอะไรเอ่ย 20,000 ราคา 20,000 car wash <laughs> ที่ล้างรถเหรอ สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้จะซื้อธุรกิจอะไรเหรอ หรือว่าซื้อบ้านเหรอ ผมต้องการธุรกิจครับ จะเลือกเป็นอะไรเหรอ เอาเป็น car wash ละกันครับ โอเค 20,000 นะ ฉันทำการเซ็นโฉนดโอนย้ายให้นายแล้ว โอเคครับ ขอบคุณมากครับ เฮ้ย เรามีแล้วธุรกิจของเราไปดูหน่อยซิอยู่ที่ไหนเอ่ย โอ้โห อยู่ใกล้ๆนี่เอง ก่อนอื่นเราขอฟอกเงินจากตรงนี้ก่อน นี่ มาเลย 4,000 ใส่เข้าไป แล้วก็ car wash ของเรา อันนี้เหรอ น่าจะใช่นะ นี่ไงทางเข้า แอดแงดไออันนี้ใส่ได้สูงสุด 6,000 แต่เรามีเงินอยู่นิดเดียวอะมีเงินอยู่ 5,000 เราต้องไปเก็บดอกก่อน แต่ก่อนหน้านั้นเรามาขอฟอกเงินจากธุรกิจร้านซักรีดของเรา Hello เบรดอยู่ไหม มีอะไรเหรอครับบอส รายได้อะบอสลืมเก็บ อ๋อรายได้เหรอ ผมก็คิดอยู่ว่าบอสทำไมไม่มาเอาสักที รายได้ทั้งหมด 13,000 นะบอส โอเค ขอบคุณมากนะเบรด ขอบคุณที่ทำงานหนัก ก็บอสเอาของมาเติมให้ เฮ้ยของเติมให้อีกแล้วเหรอบอส นะอย่าคิดมากนะ โอเคครับบอส Hello เบน มีอะไรเหรอครับบอส รายได้ อ๋อ 14,000นะบอส โอเคบอสขอ โอเคครับบอส แล้วก็รายได้ล่ะ เฮ้ยไม่ใช่ของตอนนี้อ๋อเหลือเยอะอยู่เลยบอส เอาบอสเอาเพิ่มไปให้อันหนึ่งนะ ขอบคุณครับบอส ผมจะรีบขายให้นะ เสร็จแล้ว เฮ้ย เราลืมเอาของไปให้แจน Hello แจน มีอะไรเหรอครับบอส รายได้ อ๋อ 11,000นะบอส โอ้ย ขายเก่งมากเลยแจน ขอบคุณมากครับบอส แล้วของล่ะโอ้ยังเหลือเต็มตัวอยู่เลยบอส โอเค ขอบคุณมากนะสำหรับการค้าขายที่ดี เรามีเงินตั้ง 40,000 แล้ว ขอเอามาฟอกสักหน่อยละกัน <laughs> ต้องฟอกเงินเพิ่มอีก 6,000 ความจริงอยากซื้อธุรกิจอีกอันหนึ่ง แต่ว่าเงินไม่พออ่ะ เงินในบัญชีเหลือแค่ 3,000 มันไม่ให้ใช้เงินสดซื้อ มีด่านด้วย เอาไงดี มีด่านแบบนี้ขอสแลบลงข้างทาง <laughs> ตามเราไม่ทันหรอก <laughs> เบรด เฮ้ย ไม่ใช่ มอลลี่อยู่ไหนเอ่ย ฮัลโหล มอลลี่อยู่ไหม อยู่ครับบอส มีอะไรเหรอ ฉันมาเอารายได้อ่ะ อ๋อ รายได้ 12,000 บอส อุ้ย ขอบคุณมากเลย มอลลี่แล้วของล่ะ ขายหมดยัง อ๋อ ยังเหลืออยู่เลยบอส งั้นบอสเอาเพิ่มให้ละกัน ขอบคุณมากครับบอส ทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวของหมดอีกแล้ว โอเค ส่วนที่เหลือนี่เราเอาไปให้เบนดีกว่า ดูเหมือนว่าเบนเราจะให้ไปแค่บางส่วน ฮัลโหลเบน มีอะไรอีกเหรอครับบอส เอาของมาเพิ่มให้ โอเคครับบอส พอดีเลย เต็มช่องพอดี โอเคเบน เอาล่ะสำหรับพืชผลของเรารู้สึกว่ามันเต็มโกดังไปหมดเลย เราจะต้องมาทำสูตรเพิ่ม นี่ใส่น้ำยาบ้วนปากเข้าไปก่อน <laughs> แล้วก็ไอโอดีนเหรอ ทำไมไม่มีคนมาทำอะนี่แหละทำไมไม่มีคนมาทำแสดงว่าเงินนี่ไง ที่ใส่เข้าไปหมดแล้ว <laughs> เงินหมดนี่เองไม่มีใครทำตอนเงินไม่มี อ่ะใส่ให้ใส่ให้ใส่ให้หมดเลยคนละพันคนละพันนักวิชาการก็อย่าลืมมาผสมนะแล้วฝั่งนี้ต้องเติมน้ำยาบ้วนปากก่อนนักวิชาการล่ะเฮ้ยคนทำแรปอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเฮ้เพื่อนไม่ทำงานเหรือเพื่อนเดี๋ยวเลิกจ้างเลยนะเฮ้ทำไมไม่ทำงานก็มันไม่มีงานที่ให้ฉันทำนี่นะบอสไม่มีงานที่ให้ทำเหรอมันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า อ๋อไอคนนั้นก็คือคนทำเครื่องนี้เครื่องเดียว <laughs> นอกนั้นไอ้นี่หมด <laughs> ลืมเซตเองลืมเองเฮ้ยตกเย็นแล้วเราไปซื้อเครื่องนี้มาเพิ่มดีกว่ามั้งไม่ดีกว่าตากนี้ก็อีกนานเลยกว่าจะเสร็จอะไรเบรดส่งอะไรมาเหรอเบรดบอสของหมดแล้วอ่ะรีบเอามาเติมให้หน่อยได้ไหมช่วงนี้ขายดีเป็นทน้ำเทท่าเลยขายดีขนาดนั้นเลยโอ้ของต้องเอาไปเติมของเอาไปเติมนี่แหละเอาจากที่ไหนดี เอ้ยเหมือนจะมีของอยู่โอเคแล้วก็ไอ้ของพวกนี้นี่เต็มทั้งนั้นเลยเอาไปแพ็คส่งก่อนดีกว่า <laughs> ขายผ้านั้นหลัดไปก่อน <laughs> เอาไปแพ็คส่งให้จบๆไป ไม่ต้องผสมไม่ต้องตากอะไรแล้วแพ็ครวมส่งก่อนอื่นอันนี้เกิน มา4ชิ้นอ้าวไม่มีคนแพ็คเอาชิบหายแล้วก็อันนี้ใส่เข้าไปรอให้คนมาแพ็คอย่างเดียวถ้าไม่งั้นถ้าไม่มีวิธีจริงๆเราจะทำแบบนี้อาจเป็นก้อนเลย <laughs> โอ้ยร่วงไปอันไม่เป็นไรเทไปเทไปโอเคเทหมดแล้ววิออกมาให้หมดสิ <laughs> นี่หมดแล้วปึ๊กตึ้ง เรียบร้อยได้อัดเม็ด1แท่งอ่ะก้อนที่2เทเทเท เทออกมาให้หมดอุ้ยไม่ตึงไม่ตึงนี่ตึงแล้ว2ชิ้นเอาเพิ่มละกันนี่เทเทตึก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 ได้มาอีกอันหนึ่งอันนี้เดี๋ยวเราไปขายแบบนี้แหละ <laughs> อัดรวมเป็นแท่งโอ้ย ตึก เอายันที่เทดูเหมือนว่าของมันจะได้มาไวเกินต้นพวกนี้เพราะแบบนั้นเราต้องเอาออกมาให้หมดด้วยการแพ็คอัดเป็นแท่งไปเลยผลิตภัณฑ์นี้จะสำหรับคนที่แบบว่าอยากดูดทีเดียวให้ความรู้สึกเหมือนดูด3อัน4อันแล้วก็เอาน้ำยาบ้วนปากออกมาด้วย <laughs> ก่อนอื่นก็เก็บไว้ในรถก่อนนี่เก็บไว้ให้หมดแล้วก็เจอกันวันพรุ่งนี้เตียง <laughs> เข้านอน แล้วก็ไอ้ของที่แพ็คเรียบร้อยเราจะเอาไปด้วยเดี๋ยวก่อนสิทำไมของมันเยอะขนาดนี้ใส่เข้าไปหลังรถแล้วก็มาเอาเพิ่มอีกโอเคครบเรียบร้อยเต็มตัว <laughs> เอาของไปแจกจ่ายให้กับตัวแทนจำหน่ายแต่ก่อนไปแจกเราขอมาฟอกเงินสักนิดหนึ่งฟอกฟอกฟอกยังไม่เสร็จอ่ะ <laughs> รอก่อนอีก1 นาทีคนแรกเลยแจนอยู่ไหมอยู่สิบอสมีอะไรเหรอเอาของมาให้สิของยังเต็มตัวอยู่เลยบอสนะบอสเอามาให้มาแลกเปลี่ยนละกันโอเคครับบอสต่อไปก็คือเบรด เฮ้เบรดอยู่ไหม อยู่สิบอสมีอะไรเหรอเอาของมาให้สิเห็นว่าของหมดนี่นะบอสได้รับแล้วสินะอีเมลที่ฉันส่งไปนะได้รับแล้วสิก็เลยเอาของมาให้นี่ไงขอบคุณมากนะครับบอสต่อไปก็คือเบนอุ้ยอยู่ข้างหน้าห้องพอดีเบนอย่าเพิ่งเข้าห้องเบนมีอะไรเหรอบอสเอาของมาให้เบนงั้นเหรอครับบอส บอสอยากให้ไปขายไอ้เนี้ยไอ้อันนี้ด้วยเป็นสินค้าตัวอย่างโอเคครับบอสเอาละมอลลี่อยู่ห้องไหมอยู่สิบอสมีอะไรเหรอเอ้ยทำไมช่วงนี้ฉันไม่เห็นนายไปขายข้างนอกบ้างเลยนะอ๋อผมใช้แบบ Delivery นะบอสเราเขาสั่งมาก่อนแล้วเราค่อยเอาไปให้นะเอ้ยงั้นเหรองั้น เอาสินค้าตัวอย่างตัวนี้ไปด้วยเฮ้ยไม่เอาดีกว่านายขายแค่นี้ก็พอโอเคครับบอสแล้วก็ไอของพวกนี้เดี๋ยวบอสจัดการเอง Hello สวัสดีมีอะไรเหรอ ฉันจะเอาของมาขายให้ไม่เอาโอ้ยเดินหนีเลยเหรอ เราต้องเปลี่ยนคนตำรวจอยู่ข้างหน้าไม่เอาแต่คนนี้ก็ไม่เอา <laughs> เฮ้สวัสดีครับสวัสดีมีอะไรเหรอผมเอาของมานำเสนอครับเอามาสิดูสิว่ามันจะถูกใจใช่ไหมโอ้อันเดียวเหรอราคา700เลยนะแต่อันนี้มันรวมอยู่ที่มันรวม20อันเลยนะครับไม่เอาหน้าแพงเกินไปลดให้หน่อยสิ ลดเหรออ่ะ400เป็นไงครับ เอาไงดีอะเอาก็ได้อ่ะ400นะเป็นไงบ้างครับรสชาติเอฟเฟกต์มันก็แค่มึนงงนี่นะเอ้ยคนนี้สวัสดีครับเอาของไหมครับไม่เอาไม่เอาฉันไม่เอาอะไรทั้งสิ้นเฮ้ยผู้คนใหม่ ไม่เอานะ <laughs> ยังไม่ทันถามอะไรเลยไม่เอาแล้ว <laughs> เอสเชฟถ้าจำไม่ผิดเชฟเคยชอบเชฟครับสนใจของไหมครับอะไรเหรอเสนอมาสิอันนี้ครับแท่งอัดเม็ดครับ1,700เลยเหรอแพงเกินไปไหมลดให้อ่ะผมลดให้เลย 80% อย่างงั้นก็ตกลงกันได้สิ ไหนลองดูหน่อยสิ ไม่เร็ว สวัสดีครับมีอะไรอ่ะจะหาเรื่องกับฉันอีกแล้วเหรอไม่ใช่ครับจะเอาของมาขายไม่สนใจเลยเหรอคนนี้ก็ไม่เอา <laughs> ไม่เอาไม่มีใครเอาเลยร้านนี้เฮ้ยเจ้าของร้านครับจำผมได้ไหมจำได้สิฉันเคยเอาหมัดนี่สอยหน้านายไปอยู่ จำได้ก็ดีครับผมเอาของมานำเสนอครับเผื่อว่าคุณจะชอบไอ้อันนี้เลยชิ้นเดียวมาฉันเอาอยู่แล้วเป็นไงบ้างครับรสชาติ รสชาติตาแดงเหรอฉันกินเบื่อเลยนะเนี่ยงั้นเหรอครับวันหลังผมเอารสชาติอื่นมาละกันเรามาขอดูธุรกิจอีกสักหน่อยดีกว่าราคาเท่าไหร่นะ50,000โอ้50,000เลยเหรอโกดังก็50,000ไอ้อันนี้ก็50,000เอาอันไหนดีนะ <laughs> คิดยากเฮ้ยฝากเงินวงเงินเต็ม <laughs> ต้องรอวันเวลาให้ผ่านไป แต่ก่อนกลับตรงนี้ อุ้ยเราเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าตรงนี้มันขายของพวกแบบว่ากระปุกอะไรแบบนี้ด้วย เอามาก่อนเลยเท่าไหร่ดี100ซื้อมา100ชิ้น แต่ของเต็มตัวเลยอะ <laughs> ไม่สามารถเอากระปุกเข้าตัวได้มันจะวางไว้อ๋อแถวนี้โอเค เก็บกระปุกใส่ตู้หลังรถมาเอามาอีก160เอาให้เต็มตัวเลยไปดีกว่า เอามาอีก20สิ20ตกเย็นมาแล้วก็มาผสมยาสีส้มไว้ ยาเม็ดส้ม แล้วก็กดรออีก6นาที <laughs> ยาเม็ดส้มมันผลิตนานนี่แหละ ถึงไม่ค่อยอยากผลิตสำหรับวันนี้ก็ขอนอนไปก่อน และในเช้าวันใหม่วันนี้จะมีคนมาทำงานให้เราไหม โอ้ยังมีอยู่ โอเค เงิน 1,000 ยังคงอยู่ การฟอกเงินของเราก็เหลืออีกประมาณ1นาที และในระหว่างนี้เอาของไปเติมให้กับตัวแทนจำหน่ายของเราดีกว่า เฮ้เบรดว่าไงครับบอส เอาของมาเติมให้ ของยังเต็มตัวอยู่เลยบอส มีอะไรเติมได้บ้างเนี่ย ไม่มีหรอกบอส งั้นเหรองั้นเหรอ ขอโทษที่รบกวนละกัน แล้วก็รายได้ล่ะ อ๋อ ได้มา1,000 กว่านะบอส โอเคเบสขอบคุณมาก Hello เบนสวัสดีครับบอส รายได้ อ๋อ2,200บอส โอเค ขอบคุณ แล้วก็เบนมีอะไรให้เพิ่มไหม ไม่มีหรอกบอส แค่นี้ก็เต็มตัวแล้วเนี่ย เอาอันนี้ไปเพิ่มแล้วกันเบน พอละ เอาอันนี้ไปเพิ่มที โอเคครับบอส เฮ้ย นั่นใคร อ๋อ มอลลี่ สวัสดีมอลลี่ สวัสดีครับบอส มีอะไรเหรอ รายได้อ่ะ โอ้ได้มา6,000 กว่านะบอส โอเค ขอบคุณมากมอลลี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ของเนี่ยหมดยัง ยังเลยบอส อยู่เต็มตัวเลย เอางั้นเหรอ เราไปเพิ่มให้ใครดีเนี่ย ของเอามาตั้งเยอะ <laughs> เรามาฟอกเงินกันต่อ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 37,000 ในบัญชีธนาคาร เราต้องฟอกเพิ่ม ฟอกเพิ่มยังไม่ถึง 50,000 เฮ้ย เดี๋ยวก่อน วันนี้เราฝากเงินได้หรือเปล่า ฝากเข้าไป อุ้ย ฝากได้ 10,000 ก็เป็น 47,000 ยังซื้อธุรกิจเพิ่มไม่ได้ ต้องรอวันพรุ่งนี้ แล้วก็ฟอกเงินเข้าไปอีกอันหนึ่ง 4,000 แล้วพรุ่งนี้ของเราก็จะมีเงินอยู่ทั้งหมด 50,000 กว่า เอาละครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ยังสิ ยังจบไม่ได้ ต้องซื้อให้ได้ รอวันพรุ่งนี้แล้วกัน <laughs> เอาละครับ วันนี้เงินของเราก็จะได้แล้ว อีกแค่ 3,000 เราก็จะซื้อธุรกิจใหม่ได้แล้ว แต่ว่าต้องรออีก 6 นาที 7 นาที โอเค เรามายืนรอยืนเลือกดีกว่าว่าเราจะซื้อธุรกิจก่อนหรือว่าซื้อโกดังก่อนดี ธุรกิจโกดัง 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 เย้เงินเข้าแล้ว 2,000 แต่ยังไม่พอ ขออีกที่หนึ่ง อีกที่หนึ่ง อีกที่เดียว เย้เข้าแล้วอีก 6,000 ผมมาซื้อธุรกิจครับ ธุรกิจเหรอ ธุรกิจตอนนี้ก็เหลือแค่ธุรกิจอันเดียวแล้วนะ เป็นธุรกิจร้านขายอาหารนะ จะเอาไหม เอาสิครับ ผมรอเงินมาเพื่อซื้อธุรกิจนี้โดยเฉพาะ งั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวฉันเตรียมโฉนดแล้วก็สัญญายินยอมการโอนให้นะ โอเคครับ จ่ายก่อนเลยครับ 50,000 โอเค ฉันได้รับเงินแล้ว แล้วก็นี่สัญญาของนาย ขอบคุณมากครับ แล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะครับ ลองเปิดแผนที่ดูสิ แผนที่เหรอ อ๋ออยู่ใกล้ๆโมเตลสินะครับใช่แล้วผมขอไปดูก่อนธุรกิจอันนี้สินะธุรกิจของเรา เฮ้ยสวัสดีเจ้านายยังฮะเจ้านายเหรอใช่แล้วฉันเพิ่งซื้อธุรกิจนี้มาเองงั้นเหรอครับงั้นก็สวัสดีนะครับเจ้านายนั่นแหละตั้งใจทำงานไว้นะฉันเอาอะไรมาขายก็หัดซื้อซะบ้างนะโอเคครับเจ้านาย เรามีลูกค้าแล้วหนึ่งคน <laughs> ไอ้อันนี้ฟอกเงินได้สูงสุด 8,000 ฟอกไปเลย <laughs> ไปรษณีย์อีก 4,000 นี่เราฟอกเงินสูงสุดตอนนี้เหลือเงินติดตัวแค่ 5,000 <laughs> เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับตอนนี้ธุรกิจของเรามีครบแล้วที่เหลือก็แค่ซื้อโกดังเพื่อมาเป็นฐานผลิตแห่งใหม่ที่ใหญ่ที่สุดและก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับสวัสดีครับ